Yeah, right, yeah, right. Yeah, I bet you won't cry. Yeah, I bet you won't try. But you.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจ เฟกอตก็มาอยู่ใน <coughs> เกม Roblox ใน map Natural Disaster อีกแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ไม่อีกแล้วหรอก นี่เป็นคลิปแรก ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เออยังไงดีก็ ชื่อช่องเอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ ก็ เรียกว่าเฝ้ามองพวกโง่กำลังตายอย่างช้าๆแล้วกันนะครับ อืม ก็พูดตะกุกตะกักไม่ได้ แคทไม่ได้เล่นเกมนานแล้ว ก็ ขอ <laughs> ขอโทษด้วยครับ ไม่ใช่ดิ ช่างเหอะ วอลลุ่ม อืม รอรอก่อน ก็ระหว่างนี้ก็ รอไปก่อนเนาะ มา ก็เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เราจะเล่นตอนแรกก่อน แล้วเราก็ค่อยไป อันนั้น เราจะรอดนะครับ เราจะต้องรอด ถ้าคราวนี้เราไม่รอดแล้วก็ เราก็ต้องฆ่าตัวตายเพื่อจะไปดูพวกโง่ตายอย่างช้าๆนะครับ อืม อยู่นี้น่าจะปลอดภัยนะ มาไหมมาไหม โอ้ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ก็ผมบอกเลยว่า ชุดผมขอทำหน่อย ชุดผมเท่ไหม เออ ชุดโคตรเท่เลย สบิซา โอ้ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ คือถ้าคราวนี้เราไม่รอดแล้วก็ฆ่าตัวตาย อีกนะครับ ฆ่าตัวตาย รอนานจัง โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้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 ยอยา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  จะรอดไหมเนี่ย คือถ้าเรารอดเราก็เล่นต่อไป แต่ว่าถ้าเราไม่รอดเราก็เออ ฆ่าตัวตาย ใช่ ผมบอกไปแล้ว ใช่ ชอบพูดซ้ำๆ ใช่ โอ้ เป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็ขอโทษนะ เกือบตาย เมื่อกี้เกือบตาย เฮ้ยหรือหรือไม่วะเออ ก็ไม่ อะไรของกูวะ ห้ารอด ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆอืม ก็รอรอรอแป๊บหนึ่ง มา คราวนี้ก็ earthquake ก็แผ่นดินไหว โอ้ ขอให้ไม่ตายนะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้า เอ้ย ขอให้ตาย เพราะว่ามันจะไม่เข้านั้น ไม่เข้าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ คอนเทนต์ป่ะ เออ ไม่ช่าง คอนเทนต์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้ โอ้ งูงูงู ก็เล่นไปเรื่อย ใครไม่ดูก็ช่างนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ ก็เมื่อกี้ก็มีผิดพลาดทางเทคนิคครับผม ผมมีใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้หรอก รู้จักแหละ แต่ไม่พูดดีกว่า แบบไม่ค่อยดีอ่ะ มันเรื่องไม่ดีเนาะ โอ้ย เฮ้ย หรือว่าจะรอด หรือว่าจะรอดวะ เฮ้ย หรือจะรอด โอ้ กระโดดไปเรื่อยๆ สูตรลับ เฮ้ย ทำไมมันง่ายแปลกๆวะ เฮ้ย รอด ก็ต่อไปดีกว่า คราวนี้เราจะลองมาฆ่าตัวตายดูนะครับ คิดดูดีครับ ก็ไม่ฆ่าตัวตายแล้ว เพราะว่าสนุกดีเหมือนกัน ผมอะไรไม่แน่นอนหรอก ไม่มีคำว่าแน่นอน ถ้ายังไม่ตายก็ อ้าว นี่มันแมปเดิม เพิ่งรู้ โอ้ จะบอกว่าสึนามิ ไม่ใช่ ไม่รู้ดิ อ๋ออ๋ออ๋อ เฟรชฟู้ด อะไรวะ อ๋อ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ผมส่งอะไรนี้แล้ว เอาตาย โอ้ โอ้ เออ ก็ตามสัญญาครับ ถ้าเราตายเราจะฆ่าตัวตายเนาะ ดู ความจริงจะฆ่าตัวตายตอนอยู่แมปเลยก็ได้นะ ไม่ใช่ พูดอะไรเนี่ย ปากสามที โอเค มา ก็คราวนี้เราจะฆ่าตัวตายนะครับ เพื่อเราจะได้ดูพวกโง่ตายอย่างช้าๆ ส่งอะไรมาตอนนี้โอ้ พวกโง่อยู่ไหน พวกโง่อยู่ไหน อ่า เห็นพวกโง่ ไงพวกโง่ คราวนี้ก็น่าจะตาสุดท้าย ต้องตาสุดท้ายละ สึนามิ อืม ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ มาแล้ว อืม น่าเบื่อเนาะ เออ น่าเบื่อ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาแมปที่มันน่าสนุกกว่านี้ นะ ดูพวกโง่ตาย ถ่ายรูป ที่ระลึก อืม ถ่ายรูป ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ ก็เรื่องปกติ ถ้าใครชอบก็ ก็ปกติเหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็ยิ่งดีเลยแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เอ้า บาบังอีก ก็สวัสดีแล้วกัน